เออ สุกเรียบร้อยแล้วครับ หอม สุดยอดเลยครับนี่ โอ้ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน เนี่ย นิ่มๆ เลยพี่น้อง
กินข้าวเที่ยง
เออ นี่ละกินข้าวเที่ยง
อันนี้สุกๆ ครับ สุกเลย คุยเลยเจ็บตม
เออ
แซ่บครับ
เองเด้อ
แซ่บ สุดยอด
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิร์ดสุขุมสุขคนครับ พบพ้อเป็นประจำคือเก่าครับผม วันหยุดสุดสัปดาห์ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาเมนูคอหมูย่างพี่น้อง เดี๋ยวคอหมูครับ ใส่ครับ นี่ เดี๋ยวสิมาย่างคอครับ ย่างไส้พี่น้อง เครื่องหมักก็เตรียมไว้เรียบร้อยครับ มีครับ พริกไทย รากผักชี กระเทียมครับผม สามเกลอ เครื่องปรุงก็จะมีนี่แหละครับ ซอสหอย ซอสฝาเขียว น้ำตาล และผงชูรส รสดีพี่น้อง นี่ เมนูกับแกล้มพี่น้องมื้อนี้ วันหยุดสุดสัปดาห์ จัดคือเก่าครับผม มื้อนี้ก็ยังอยู่บ้านท่านประธานเหมือนเดิม เออ พี่น้อง เอาแกล้มแซ่บๆ ก่อนพี่น้องมื้อนี้ ใส่ต้มก่อนพี่น้อง ใส่ไปต้มแล้วค่อยไปหมักย่างครับผม ถ้าไปย่างเลยมันสิแห้งนะครับ เวลาย่างแล้วมันสิแห้ง มันบ่นุ่ม บ่แซ่บครับผม ต้องต้มให้มันสุกก่อน ต้มเรียบร้อยแล้วค่อยไปหมัก แล้วค่อยไปย่าง หอมๆ เลย ทีเด็ดครับผม กับแกล้มมื้อนี้ อ่ะ พี่น้อง บาดนี้ ได้เวลาหมัก
ใส่พร้อมกันหมดทาง
อ๋อ หมักทีหลังก็ได้ ใส่หมักนี้ก่อน หมักไปเลยครับผม สามเกลอ รากผักชี พริกไทย กระเทียมครับผม ซอสฝาเขียว น้ำมันหอยครับผม รสดี น้ำตาลครับผม นะพี่น้องบาดนี้ ขยำครับผม เอาพี่น้องหมักไว้จักครึ่งชั่วโมงครับ มันค่อยไปย่างกันครับผม ท่านประธานแผนกดังไฟ โอ้ บรรยากาศดีพี่น้องนี่ มื้อนี้อากาศรู้สึกว่าสิเย็นๆ
บ่ฮ้อนบ่หนาว
บ่ฮ้อนบ่หนาว อากาศเย็นพอดีครับผม
กำลังดี
กำลังดี เฮ็ดกับแกล้มพอดีเลย <laughs> เมนูกับแกล้มครับมื้อนี้ ย่างคอหมูครับ นี่ครับ ใส่ แล้วต้มให้มันสุกจักหน่อยค่อยไปหมักครับผม อ่ะ ย่างพี่น้องบัดนี้
ปึ๊บ เอ้า ทำแล้วตัวนี้ สวยแล้ว
เมนูกับแกล้มอย่างเดียว <laughs>
เอ้ย ดีเลย
แล้ว พอดีครับผม เริ่มหอมแล้วพี่น้องบัดนี้ สุดยอดเลยครับ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว อ่ะ พี่น้องนี่ สุกเรียบร้อยแล้วครับ ครับ หอม สุดยอดเลยครับนี่ โอ้ ฮ้อน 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 เนี่ยนิ่มๆเลยพี่น้อง โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องนะครับ เมนูกับแกล้มพี่น้องมื้อนี้ มาแล้วประธานเสิร์ฟ แตงกวา ผักครับพี่น้องมาแล้ว นี่ สุดยอดเลย เดี๋ยวรอท่านประธานซิมด้วยครับพี่น้องเอ้ย เมนูกับแกล้ม
สุดยอด
เอา
มันแซ่บเลยครับ
ได้เวลาซิมแล้ว
ข้าเกียง
นี่แหละ
นี่พอพูดว่านี้ไปกินข้าเกียง
นี่แหละกินข้าวเคียง
อันนี้สุกๆกับสุกเลย คุยเลยเจ็บตม
เออ
แซ่บครับแซ่บแซ่บ
เองเด้อ
แซ่บสุดยอด อันนี้แซ่บเรื่องข้อหมูย่างนี่ก็แซ่บ
มันนิ่มนะ มันบ่เหนียว โอ้
แซ่บครับแซ่บแซ่บ
สุดยอด สุดยอดครับพี่น้อง
วันนี้เก็บนี่ก็ออกกันเด้อหก
นี่ครับผม เมนูกับแกล้มแซ่บๆ
ยังเหลือใส่เลยครับ
ย่างใส่ครับพี่น้อง
ใส่อ่อน
กำลังดีกับแกล้มกำลังแซ่บ <laughs> เข้ากันดีครับ ได้บรรยากาศดีพร้อม
จับจับ พริกกับบ่ดิ
พริกเกีย
เอาลงกันเลยตัวเนาะ
ไฟมันอ่อนยัง
ตอนนี้
อ่อนแล้วลงเลย
หนึ่งหอม หนึ่งหอมผักสีว่านี่
อืม เมี่ยงคอหมูย่าง
แซ่บเด้
โอ้ย สุดยอดพี่น้องเอ้ย ว่าได้ เอ้ยเนาะ
นี่นะครับ มีแต่กับแกล้ม
มีแต่กับแกล้มพี่น้องเอ้ย เห็นบ่นี่ สุดยอดเลยครับ
แซ่บ
เอ้ย อากาศยังดึกมายังเย็น ยังสุดยอด
น้ำซ่าก็แซ่บ
<laughs> น้ำซ่าก็แซ่บพี่น้อง โอ้ สุดยอดครับพี่น้อง มื้อนี้แซ่บครับ เมนูกับแกล้ม โอเคครับผม ต่อมาก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ